ช่วงนี้ราคาน้ำมันรถสูงขึ้นมากเลยนะครับ เบนซินราคาลิตรละ สามสิบเจ็ด บาทกว่าเลยนะครับ ขนาดเติมมอเตอร์ไซค์ร้อยหนึ่งขี่แป๊บเดียวหมด หลายคนจึงเริ่มมามองหามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าหรือจักรยานไฟฟ้านะครับ แต่ว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีราคาหลายหมื่นบาท ส่วนจักรยานไฟฟ้าก็ราคาตั้งแต่ เจ็ดแปด พันขึ้นไปจนถึงหมื่นกว่าบาทนะครับ หลายคนก็ยังมองว่ายังแพงอยู่ครับ วันนี้ผมก็เลยมีอีกหนึ่งตัวเลือกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าแบบมีเบาะนั่ง ราคาแค่ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางระยะใกล้ๆนะครับ เช่นในหมู่บ้าน แต่ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันใช้งานได้ดีจริงหรือเปล่า จะคุ้มค่ากับเงินที่เสียไปหรือเปล่านะครับ เราไปแกะกล่องดูกันเลยครับ อ่าเป็นกล่องเล็กๆนะครับ เบาะนั่ง อ๋อต้องมาประกอบแผ่นเองนะครับ มีลายครับ จ้าบมากครับ ลายวัยรุ่น อันนี้เป็น ตะกร้านะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จแบต ปุ๊บ มาดูอุปกรณ์ที่เขาให้มากันนะครับ อันนี้เป็นที่ชาร์จ ยี่สิบสี่ โวลต์ สอง แอมป์นะครับ ตัวนี้ใช้แบต สอง ลูกนะครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ล้อนะครับ อันนี้แฮนด์ อันนี้ให้หกเหลี่ยมกับประแจเบอร์ สิบเจ็ด มานะครับ สำหรับต่อแฮนด์นะครับ แล้วตัวสั้นนี่สำหรับเบาะนั่งนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็อ้าออกมานะครับ ก็จะเห็นหกเหลี่ยมนะครับ หาประแจหกเหลี่ยมมาเองครับ แล้วก็ขันเข้าไปครับ โอเค แล้วก็ปิด แล้วก็ล็อกนะครับ ดันล็อก แล้วก็ดันตัวสีดำนะครับ เข้ามาล็อกเพื่อไม่ให้มันอ้าออกไปได้นะครับ จากนั้นก็นำแฮนด์มาใส่ ด้านบนนะครับ ตรงแฮนด์ก็จะมีร่องอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปด้านนี้ครับ ตรงนี้เราก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ จากนั้นก็ล็อกครับ ใส่หน้าปัดนะครับ หน้าปัดก็จะมีน็อตอยู่ครับ เราก็เอาไขควง ไขควงเขาไม่ได้ให้มานะครับ ยึดกับแผ่นได้เลยครับ แล้วก็ขันน็อตยึดกลับไปที่เดิมนะครับ จากนั้นเราก็จะมาใส่เบาะกันนะครับ เอาแผ่นยางอันนี้นะครับ ปิดร่องนะครับ ปิดรูตรงนี้ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ อ๋อ ตอนนี้มันใส่ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องขันออกก่อนครับ ดึงสลักสีดำออกมานะครับ ก็ขันออกมานะครับ ก็ขันด้วยหกเหลี่ยม โอเคแล้วก็ปิดล็อก แล้วก็เอาสลักสีดำมาล็อกนะครับ ปรับสูงต่ำได้ครับ ใช้ประแจเบอร์สิบสี่นะครับที่เขาให้มา สิบสี่เหมือนจะใหญ่เป็นนิดนึงนะครับ มันจะปีนออกมาครับ คุณจะใช้เบอร์สิบสามนะครับ ใช้สิบสามนะครับถึงจะพอดีครับ ต่อไปก็ใส่แกนล้อนะครับ ถอดออกมาก่อนครับ ก็เหลือแกนไว้ด้านละตัวนะครับ ใส่เข้าไปครับ แล้วก็ใส่แกนด้านนี้นะครับ อันนี้ง่ายมากครับ แล้วก็ประแจหกเหลี่ยมที่เขาให้มานะครับ ด้านนี้ก็ ประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับที่เขาให้มา ก็ประมาณนี้นะครับอย่าให้ฝืดเกินไปนะครับ โอเคก็ถือว่าประกอบไม่ยากนะครับใครก็ประกอบได้ครับ ส่วนยางรู้สึกว่าจะอ่อนนิดๆเดี๋ยวเราจะต้องเติมลมเข้าไปนะครับใส่เหล็กตะแกรงตะกร้านะครับใส่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้าไปครับ ร้อยเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันลงมา ตัวนี้ก็จะไปค้ำกับแฮนด์นะครับ จากนั้นก็ใส่ตะกร้าผ้านะครับซึ่งเป็นตีนตุ๊กแก นะครับใส่ง่ายๆเลยครับ ส่วนตรงนี้นะครับเราก็เอาสายใส่เข้าไปรัดเข้าไปทีเดียวครับ เป็นการเก็บสายไฟด้วยนะครับ เรียบร้อยครับ กุญแจสตาร์ทก็คือดอกใหญ่กว่านะครับ โอเค เครื่องติดแล้วครับพร้อมเสียงไฟเลี้ยวนะครับ ถือว่าไม่ดังมากนะครับใช้ได้ครับ ดูไฟเลี้ยวกันนะครับไฟเลี้ยวขวา เล็กน่ารักมาก เลี้ยวซ้าย มีไฟเบรกมาให้ด้วยสุดยอดเลย จักรยานไฟฟ้าราคาคันละ เจ็ดแปดพัน บางทียังไม่มีเลยครับ มีแค่ไฟเลี้ยว แล้วก็แต่นะครับ แต่ดังครับ ไฟเลี้ยวไม่ดังนะครับคือไม่ดังเกินไปนะครับเราไม่จำเป็นต้องเอาเทปมาปิดเหมือนจักรยานไฟฟ้าทั่วไปนะครับที่ดังมากมาดูหน้าจอนะครับบอกระดับแบตเตอรี่ มี สามสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็มีไฟหน้าด้วยครับ บิดอีกหนึ่งแท็กนะครับเป็นไฟหน้าครับ ไฟหน้าก็ให้ความสว่างสูงมากครับมีแค่ริบหรี่แค่นี้ครับ ไฟเลี้ยวหน้าไม่มีนะครับ ต่อไปเราจะมาเปิดกล่องแบตเตอรี่กันนะครับ มีแบตกี่ลูก แบตใหม่ๆสองลูกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีฟิวส์นะครับ ข้างในก็มีเพียงเท่านี้ครับ คราวนี้เรามาดูมอเตอร์กันนะครับ เป็นล้อขนาด แปด นิ้วครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์แบบสายพานนะครับ จะไม่เหมือนจักรยานไฟฟ้านะครับ ที่จะเป็นมอเตอร์ brushless ที่ไม่มีสายพานนะครับ จะลองบิดดูนะครับ โอ้ ล้อหน้านะครับ ใช้ยางขนาด สองร้อยคูณห้าสิบ นะครับ ด้านหน้าจะไม่มีระบบเบรกนะครับ ตรง body ก็เป็นพลาสติกนะครับ ตรงนี้เหมือนจะงอเข้าไปนิดนึงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ราคาแค่นี้ผมไม่ซีเรียสครับ กล่องควบคุมจะอยู่ใต้นี้นะครับ ใต้นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ อันนี้เป็นขาตั้งนะครับ ขนาดเล็กกระทัดรัดมาก มาดูใต้ล่างกันนะครับ อันนี้เป็นกล่องแบตเตอรี่นะครับ อันนี้เป็นโครงสร้างเหล็ก ก็ถือว่าแข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ ใช้ได้ แปดสิบ โลขี่ได้นะครับ อันนี้เป็นกล่องรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดูครับ นี่นะครับ ดึงออกมานะครับ เป็นรีเลย์ไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้คือกล่องควบคุมอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นมอเตอร์ขนาด สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ถือว่าขี่ได้นะ อย่าลืมเช็คลมก่อนขี่ทุกครั้งนะครับ ไปครับ ไปซิ่งกันนะครับ โอ้ย มอเตอร์ดังวูด แฮนด์ดูจะโยกๆหน่อยนะครับ ขี่ต้องระวังครับ รู้สึกว่ามันโอนเงนงอนเงนนะครับ โอ้โห โอ้โห ระบบกันกระเทือนไม่มีเลย โอ้โห ขูด ขูด ลูกระนาดขูด คันนี้เล็กมากครับ ขี่ไปไหนมีแต่คนมอง ได้ประมาณ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง โอ้ย เสียวขูด พอใช้ได้นะครับ สิบเจ็ด เลยเมื่อกี้ ผมนึกว่าจะได้สัก สิบสอง สิบสาม ไอ้จิ๋วคันส้มว่าเล็กแล้ว คันนี้เล็กหนักกว่า โอ้โห ได้ยินเสียงไหมครับ โอ้โห เสียงมอเตอร์สายพานนะครับ เราจะไปทดสอบครับว่าจะได้กี่กิโล สิบ กิโลจะถึงหรือเปล่า อันนี้ลูกระนาดสูงนะครับ โอ้โห ขูดเลย ขูดครับ ท้องเตี้ยมากๆนะครับ นอกจากจะต้องขึ้นเฉียงๆนะครับถ้าเจอลูกระนาด โอ้โหสูงเกิน ขึ้นเฉียง ขูดนิดเดียวครับถ้าขึ้นตรงขูดหนักเลยครับ นี่ครับขี่ในหมู่บ้านสบายๆแบบนี้เหมาะครับแบบที่รถน้อยๆหน่อย จะได้ไม่มีรถวิ่งเฉียวไปเฉียวมา ทุ่นแรงด้วยครับดีกว่าเดินเยอะเลย ใช้ได้นะ ถ้าใครไม่คิดว่ามันเล็กเกินไปมันดูตลกนะครับผมว่ามัน โอเคเลยนะสกูตเตอร์แบบมีเบาะนั่ง ถึงจะไม่มีที่ปั่นมันก็คล้ายๆกับ จักรยานไฟฟ้าเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความเร็วสูงสุด เอาบนสนามนี่เลยดีกว่า เราไม่ต้องไปยุ่งกับ รถที่วิ่งไปวิ่งมานะครับ จะได้บิดได้เต็มที่ เพราะดูแล้วก็ ไม่น่าจะเกินยี่สิบนะครับ ไปครับ สามสิบสี่ สิบห้า สิบหก ได้แค่สิบหกนะครับตอน น่าจะสุดแล้วครับประมาณสิบเจ็ดนะครับ อย่าคิดจะไปโอ้ยขูดอีกแล้วครับ อย่าคิดจะไปแซงใครนะครับ หรือว่าถ้ามีหมาไล่นี่เรียบร้อยครับ ถ้าทางวันนี้มีแววจะต้องเข็นกลับนะครับ กับแบตเตอรี่เขาบอกว่าสิบสองแอมป์นะ ผมไม่รู้ว่าสิบสองแอมป์หรือหกแอมป์นะครับ สิบเจ็ดแล้วครับโอ้โหสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงแรงมากครับ ไม่มีใครแซงได้เลยครับ <laughs> คนที่เขาเห็นผมเป็นประจำเขาต้องบอกว่า ตอนนี้มาอีกแล้วเอารถอะไรพิสดารมาอีกแล้วรถไฟฟ้าเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวล้อเดียว เดี๋ยวจักรยานไฟฟ้าสีนู้นสีนี้ อันนี้ มีคันจิ๋วๆมาอีก อันนี้จะขึ้นไหวไหม ผมเดาว่าไไม่น่าไหวนะ มันวิ่งได้ไม่เร็วอะครับโอ้โห ถึงเลยอ่ะ ถึงครับสุดยอด ปึ๊บ นี่ครับ ได้ขึ้นสะพานนะครับ วันนี้วิ่งมาห้ากิโล ขีดระดับแบตเตอรี่ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับมีทั้งหมด สี่ขีดยังไม่ลดเลยครับ วันนี้ผมบิดสุดนะครับไม่ลดเลย แต่น่าแปลกตั้งแต่ขี่คันนี้มานะครับหมามองแบบเป็นมิตรมาก ไม่มีอาการสงสัยแล้วก็เข้ามาไล่มาเห่านะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมอเตอร์ดังหรือเปล่า เออแปลกทุกทีมาแบบเงียบๆนี่ ไล่กันจัง ขี่เรื่อยๆก็เฉลี่ย ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด นะครับ ผมแทบจะบิดสุดตลอดเวลาเลยนะครับ ลดไปหนึ่งขีดเท่านั้น ก็ขี่เรื่อยๆครับขี่ตรวจงานก็ได้นะครับ จะขี่ในห้างก็ได้ ดีกว่าไถสเก็ตนะครับ เพราะว่าคันมันเล็กไม่เกะกะ ขี่ในหมู่บ้าน นะครับ รถจี้ตูด ขี่ตามสถานที่ท่องเที่ยว ที่เขาอนุญาตให้ขี่นะครับ ตามสวนตามสนามอะไรก็พอได้อยู่ครับ คนแก่ก็ขี่ได้นะครับเพราะขายันพื้นง่ายไม่ค่อยอันตรายแต่ว่า เอ่อ ไอ้ตรงคอมันไม่ค่อยมั่นคงครับมันจะแกว่งๆหน่อยนะครับต้องระวังครับ ถ้ามาวิ่งถนนที่มีรถเยอะๆผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวนะครับ เพราะว่ามันวิ่งช้ามากๆรถก็ จะแซงเราบ่อยนะครับเฉี่ยวไปเฉี่ยวมา ยิ่งถนนใหญ่นี่ออกไม่ได้เด็ดขาดนะครับ เลยครับเลยครับ เจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วจนน่าขนลุก เราจะต้องแซงจักรยานให้ได้ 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 โอ้ย โชคดีวันนี้ไม่ค่อยมีรถนะครับ มันก็เป็นช่วงน้ำมันแพงด้วยครับ เพราะว่าถ้ารถเยอะๆผมก็ไม่กล้ามาวิ่งแบบนี้ อันตราย โอ้โหขูด ขูดง่ายมากครับคันนี้ ยก ลงยังไงเนี่ย โอ้โห ไปครับ ข้ามสะพานกันนะครับ ไปเข็นครับ เข็น เข็นต่อ อ่าลุยซ้าย ล้อแปดนิ้ว ตอนนี้เข้าสู่กิโลที่สิบแล้วนะครับ สิบกิโลเมตร ยังวิ่งได้อยู่ครับ ประมาณสิบห้านะครับ ถือว่าเริ่ม ลดลงนิดนึง อัตราเร่งเริ่มลด แบตน่าจะเริ่มอ่อนลงครับ แบตเพิ่งหายไปขีดเดียวนะครับ ยังอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ ก็คงไม่น่าตรงครับ น่าจะหมดไปเกินครึ่งแล้วครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบดีกว่ามันจะวิ่งอืดมากๆนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ด กิโลเมตร ผมเข้ามาในหมู่บ้านนะครับ มาใน safe zone ดีกว่า เพราะว่ามันท่าทางใกล้จะหมดแล้วครับ ไม่อยากเข็นริมถนนนะครับ เดี๋ยวลองวนในแถวนี้ดูก่อนนะครับ น่าจะใกล้แล้ว แต่ก็ยังแรงดีอยู่นะครับ ยังได้สิบห้าอยู่เลย เฮ้ยยังแรงดีอยู่เลย ตอนนี้แบตลงไปสองขีดแล้วนะครับสองขีดอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาเหลือหนึ่งขีดแล้ว เหลือหนึ่งขีดแล้วครับ หนึ่งขีดก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นทางวิ่งนะครับ ต้องขออภัยด้วย แต่ว่าร้อนๆไม่มีใครมาวิ่งครับ จะขี่ต้องมือแข็งๆหน่อยนะครับ รุ่นนี้ไม่รู้ว่าติดกันสะบัดได้หรือเปล่า หวังว่าคงไม่มีใครมาบอกให้ผมเปลี่ยนเป็นล้อ แปดร้อย วัตต์กล่อง เจ็ดสองแปดศูนย์ นะครับ สิบสอง กิโลแล้ว ยังแรงดีอยู่เลย เอาครับ เริ่มมีอาการแล้วนะครับ เริ่มบิดไม่ค่อยออกแล้วครับ ตอนนี้ระดับแบตเตอรี่ไม่เหลือแล้วนะครับ หายหมดเลยทั้งสี่ขีด วิ่งได้ประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นการวิ่ง ยาวๆซะส่วนมากนะครับ ยาวๆก็เลยจะไม่มีการ เบรกการออกตัวบ่อยๆ เหมือนในหมู่บ้านนะครับ ก็ตีสักทางไกล ระยะยาวสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมขี่ในหมู่บ้านสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบสอง โลกว่า ก็ออกอาการแบตหมดแล้วครับ น่าจะวิ่งได้ไม่เกินโลแล้วครับ นะครับ สิบสาม นะครับ สิบสาม กิโลเมตร ปิดสุดแล้วนะครับ จะไม่ไหวแล้ว <laughs>
คราวนี้เรามาสรุปข้อดีข้อเสียของสกูตเตอร์คันนี้กันนะครับ ข้อดีก็จะเป็นเรื่องของราคาประหยัดอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม พันนะครับ ก็สามารถใช้งานได้จริง ขี่ได้จริงนะครับ ก็ไม่ได้ขี่แล้วโยกเยกจนน่ากลัวมากเกินไปนะครับ ความเร็วสูงสุดทำได้ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ กับระยะทาง สิบสาม กิโลเมตรก็ถือว่าระยะทางวิ่งได้ไกลอยู่นะครับ และก็จะเป็นเรื่องของการพกพานะครับ ทำได้สะดวกมากนะครับ ด้วยน้ำหนักที่เบานะครับ แล้วก็ตัวสกูตเตอร์มีขนาดเล็กนะครับ ทำให้ไม่กินเนื้อที่ในการจัดเก็บด้วยครับ ส่วนใครที่เหมาะกับคันนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับทั้งเด็กเล็กนะครับ เช่นเด็ก เจ็ด ขวบ สิบ ขวบก็ขี่ได้นะครับ ผู้ใหญ่ก็ขี่ได้นะครับ ถ้าไม่เกิน แปดสิบ กิโล ส่วนคนแก่หรือมือใหม่นะครับ ก็จะต้องระวังในการขับขี่หน่อยนะครับ เพราะว่าล้อเล็กจะคุมยากนิดนึงนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่รีบร้อนนะครับ ขี่เรื่อยๆ ไม่เน้นความเร็วนะครับ ขี่ในหมู่บ้าน ขี่ตามสวนสาธารณะ ขี่ตามสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับและก็เหมาะกับเด็กๆที่เอาไว้ขี่เล่นในหมู่บ้านนะครับ เป็นการพักผ่อนและออกกำลังกายดีกว่าติดเกมเล่นมือถือมากเกินไปนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องของความเร็วที่ให้มา สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งดูเหมือนจะช้าไปหน่อยนะครับ แต่ว่าจะเรียกว่าเป็นข้อเสียก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าราคา สองพัน กว่า สามพัน กว่านะครับ จะให้ขี่ได้เร็ว สามสิบ สี่สิบ ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาอยู่แล้วนะครับ และก็จะเป็นเรื่องของล้อขนาดเล็กนะครับ ค่อนข้างจะคุมยากนะครับซึ่งจะไม่เหมือนจักรยานไฟฟ้าแม่บ้านทั่วไปที่มีขนาดล้อ สิบสี่ นิ้ว อันนั้นจะขี่ได้ง่ายกว่านะครับ ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ นอกนั้นผมให้ผ่านครับ ถ้าคะแนนเต็ม สิบ ผมให้ แปด เลยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ